ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงราคายุติธรรมใหม่ล่าสุดสำหรับสร้างสรรค์งานแฟชั่นทรงผมหลากหลายสไตล์ ทั้งยืด ดัด สี ที่มาพร้อมความหอมและการบำรุงเส้นผมในทุกขั้นตอน เพื่อคนรักเส้นผมสวย สุขภาพดีต้องผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์วีอินเตอร์เท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป
ครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับช่วงนี้เรายังมีหนังมาให้ชมอีก
นะ ครับคราวนี้
ไม่ใช่ภาคหนังแล้วนะครับ
ไม่พากแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว
อันนี้หนังจริง
เป็นหนังจริงที่ไม่พากเพราะว่าจะเป็นฉากจีบกันภาษาชาวบ้านเรียกว่า
ครับ
ฉากจีบกันระหว่างพระเอกเบอร์สองในเรื่องคือคุณอาภรณ์โทนวนิช
ครับ ครับ
จะจีบกับนวรัตน์ยุคตนันท์ในเรื่องรักเอ่ยนะครับหนังของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยปี 2521 ที่ให้ดูอันนี้เราจะเป็นฉากที่ ทั้งคู่เพิ่งมาพบรักกัน
ครับ
ไปเที่ยวด้วยกัน ในบรรยากาศของเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่ ระหว่างไปเที่ยวก็จะมีเพลงโปรยลงมาเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักให้เห็นว่าเวลาคนเราจีบกันมันหวานชื่นขนาดไหนซึ่งท่านที่เคยดูหนังของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยหรือท่านทิพย์ก็จะรู้ว่าเป็นสไตล์ที่ท่านทิพย์นี่ชอบ
เพราะแนวหนังของท่านทิพย์ก็คือมันต้องมีฉากสวยงาม
สวยงามมีเพลง
เพื่อมาสนับสนุนให้รู้สึกเคลิบเคลิ้มตามเนื้อเรื่องอันนี้เป็นบุคลิกของท่านทิพย์ที่เป็นหนังอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ฮะ ครับแล้วคุณอาภรณ์นี่จริงๆชื่อเหมือนผู้หญิงนะชื่อแต่เป็นผู้ชายชื่ออาภรณ์โทนวนิชนี่ ในเรื่องพระเอกจริงๆคือคุณพิสารอัครเสนีเล่นเป็นพระเอก
ครับ
พิสารนี่จีบกับหลงรักนวรัตน์นวรัตน์ในเรื่องนี้จะเป็นชื่อเจ้าน้อย หลงรักนวรัตน์เสร็จปุ๊บนวรัตน์ก็ดันไปหลงรักอาภรณ์ซึ่ง มีเมียแล้วแต่มาขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่
อ่า
ก็จีบกันว่าจะลงเอยกันแบบไหนหนังมันก็ไปกันคนละทางแต่นี่เราจะให้ดูเฉพาะท่อนนี้สั้นๆประมาณสัก4 นาที เป็นฉากจีบกัน
ฉากจีบกันพร้อมเพลงประกอบ
พร้อมเพลงประกอบแล้วเห็นวิวทิวทัศน์ของเชียงใหม่
และวิวสวยๆ ของเชียงใหม่ ครับ
ฝีมือของท่านทิพย์ลองดูนะครับ
อย่างนั้นไปชมกันเลยครับ
จะมาขออนุญาตพ่อ พาน้อยไปชมโรงงานอะไรต่ออะไร พ่อให้น้อยไปนะคะ นะคะ
เอาเลย เอาสิ
งานฝีมือแบบนี้ฮะฝรั่งได้ยินราคาแล้วงงเป็นบ้าเลยฮะ
นะคะ
<laughs> ดื่มอะไรก่อนไหมครับ คุณหญิงฮะ
ขอน้ำส้มคั้นค่ะ
ครับ ส้มคั้นกับดรายมาที่นี่ ครับ
คุณตีคงมาที่นี่บ่อยนะคะ
ครับ เชิญครับ ให้ผมสั่งอาหารให้มา
เอาสิคะ
สิ้นจิตและเสรี แต่วันนั้น ใจฉันยอมคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย โลกแตกแหลกเป็นผงคลี แหลกเป็นผงคลี รักเต็มปรีไม่มีรู้รอย ชีพทุกฟอง ความรักยังเวียนว่ายเคียงคู่เธอมีคลาย ฝากวิญญาณไว้เตือน ไว้เตือน ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินโลก อย่าหลบความรักเลือน อย่าเดินนานกี่วันกี่ปีกี่เดือน ดินฟ้าจะคอยเตือน ใจไม่เลือนรักเธอ ทุกอย่างบนทางรักจริง รักจริง รักจริง ทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินโลก อย่าหลบความรักเลือน จะเดินนานกี่วันกี่ปีกี่เดือน ดินฟ้าจะคอยเตือน ใจไม่เลือนรักเธอ ทุกอย่างบนทางรักจริง รักจริง รักจริง ทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจั
นิตยสาร Hair and Beauty แหล่งความรู้สำหรับช่างเสริมสวย ความงามอย่างมีสาระ หาอ่านได้ที่นี่ Hair and Beauty แถม VCD ฟรีทุกเล่มทุกเดือน ออกวางตลาดทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ไดร์เป่าผมซูเปอร์วีอินเตอร์ระบบไอออน ช่วยจัดแต่งทรงผมและไดร์ได้ทุกทรงตามต้องการ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมของเรา เครื่องรีดผมซูเปอร์วีอินเตอร์มีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบเรียบ และแบบโค้ง ซึ่งรีดผมได้เรียบและตรงตามที่เราต้องการ เครื่องม้วนผมซูเปอร์วีอินเตอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยปุ่มดิจิตอลเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นผม ติดต่อสอบถามได้ที่โชคจำเริญบิวตี้ เบอร์โทรศัพท์ 02 411 1346 02 412 8737
ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงราคายุติธรรมใหม่ล่าสุดสำหรับสร้างสรรค์งานแฟชั่นทรงผมหลากหลายสไตล์ ทั้งยืด ดัด สี ที่มาพร้อมความหอมและการบำรุงเส้นผมในทุกขั้นตอน เพื่อคนรักเส้นผมสวย สุขภาพดีต้องผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์วีอินเตอร์เท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป
ครับก็กลับมาอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเพลงสุดท้ายที่เรามานำมาฝาก ผมขอแนะนำนี่นะครับ หนังสือย่ำอดีตบันเทิงไทย ซึ่งรวบรวมข้อเขียนต่างๆของคุณมนัส กิ่งจันทร์อยู่ในนี้เป็นเรื่องเก่าๆที่น่าสนใจ ท่านต้องการเก็บสะสมไว้ก็โทรเข้ามาในรายการนะครับ เพียงแค่100 บาท พร้อมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ 0818504740 แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือ อินไซด์บันเทิง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ ฉบับนี้จะมีเรื่องของมิตรชัยบัญชา เพราะเดือนนี้เป็นเดือนของมิตรชัยบัญชานะครับ ที่คุณมนัส กิ่งจันทร์เขียนไว้ในนี้2เรื่องนะครับ ท่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้แต่หนังสือเล่มนี้อยู่ในหนังสือ Hair Beauty อีกทีหนึ่ง ก็คือถ้าท่านไปซื้อที่ร้านต้องซื้อหัว Hair Beauty นะครับ เพราะอินไซด์บันเทิงอยู่ในนี้ ถ้าท่านไปถามว่าอินไซด์บันเทิงฉบับนี้ ทางร้านจะบอกว่าไม่มีนะครับ ก็หาได้ตามร้านซีเอ็ดบุ๊กนะครับ มีจำหน่ายครับทุกสาขานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่ว่าเรานำเพลงมาฝากนะครับ ก็คุณมนัสมีเพลงอะไรครับ
ครับก็เป็นเพลงดังนะครับเพลงฝนจางนางหายซึ่ง
ครับ
นักร้องที่ร้องเพลงนี้ก่อนหน้านั้นร้องเพลงมาก่อนแล้วคือเพลงส่งแอลเรียนรามอันนั้นรู้จักเลยนะ
อืม ครับ
ส่งแอลเรียนรามนี่คุณสอนเทพสอนทอง
สอนเทพสอนทอง
อันนี้อยู่ในหนังเรื่องลูกทุ่งเสียงทองนะครับเป็นหนังซึ่งรวมเพลงไว้เยอะมากหนังฉายปี 2528 คุณสอนเทพสอนทองก็ไปเล่นอยู่ฉากเดียวแล้วก็ไปร้องเพลงนี้ละเพลงฝนจางนางหายซึ่งเป็นเพลงโปรโมทของเขาในสมัยนั้น เราก็นำมาให้ดูกัน
เป็นหนังของใครฮะเรื่อง
เป็นหนังของผู้สร้างซึ่งเรียกว่าตอนนั้นเรียกว่าโนเนมสหภาพยนตร์คล้ายๆว่าเป็นหนังทีมสร้างเล็กตอนนั้นหนังเพลงกำลังดัง
อืม พยายามไป
พยายามไปรวมนักร้องมาเยอะมากแล้วก็ตอนสร้างฉายครั้งแรกนี่ตั้งชื่อว่าลูกทุ่งเสียงทอง
รวบรวมให้นักร้องมา ครับ
พอมาฉายอีกครั้งหนึ่งใน ปีถัดมาพอคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเริ่มเป็นนักร้องดังก็เอาฟิล์มตัวเดียวกันนี้มา
อืม กลับมา
เปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่เป็นเพลงรักลูกทุ่งแล้วเสริมฉากคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเข้าไปในฟิล์มอีกเพลงหนึ่งร้องเพลงไอ้ไลนี่ย้ายใครมาจับอะไรตอนนั้นกำลังดังก็เสริมเข้าไปเป็นผู้สร้างรายเล็กๆนะครับใช้ชื่อว่าสหภาพยนตร์โดยคุณสายศิลป์เป็นผู้สร้างในใช้นามแฝงหมดนะครับแต่ปี
ครับ ครับ
2028 ครับลองดูครับ
อันนี้คือเพลงสุดท้ายที่เรานำมาฝากนะครับจบเพลงนี้แล้วผมธินกรตันติอภัยวงศ์แล้วก็คุณมนัสเก่งจันทร์ครับ
ผมมนัสเคียงจันทร์ครับ
ถือโอกาสลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้านะครับสวัสดีครับ
นี่ฝนก็โปรยลงมาแล้วโอ้น้องแก้วไปอยู่แห่งหนใด โทษน้องทำไมถึงใจร้ายทิ้งวัวควายคงเบื่อมันหรือไง ไปไม่บอกสักคำแม้ช่างใจดำทำให้พี่ร้องไห้ วันฝนตกลงมาน้องเคยทำนาคู่เคียงคิดไกล นี่ใครเขาเป็นคนชวนน้องแม่เนื้อทองจึงเชื่อตามเขาไป หลงคำของคนในเมืองหลวงเขาล่อลวงเอาบ่วงมามัดใจ ลืมไอ้หนุ่มท้องนาที่เคยสัญญาสาบานกันไว้ ฝนก็ตกพรำพรำขาดคนไทยดำน้องรู้หรือไม่ นี่ฝนก็จางแต่นางหายพี่ปูมปายร้องไห้คิดถึงใคร อย่ามัวรอรีเลยน้องจ๋า เดี๋ยวฝนซาเสียท่ามัวช้าใหญ่ ฝนยังตกลงมาทำไร่ไถนาของเรายังได้ กลับมาเถิดน้องจ๋าพลิกไร่พื้นนาตั้งต้นชีวิตใหม่ นี่ใครเขาเป็นคนชวนน้องแม่เนื้อทองจึงเชื่อตามเขาไป หลงคำของคนในเมืองหลวงเขาล่อลวงเอาบ่วงมามัดใจ ลืมไอ้หนุ่มท้องนาที่เคยสัญญาสาบานกันไว้ ฝนก็ตกพรำพรำขาดคนไทยดำน้องรู้หรือไม่ นี่ฝนก็จางแต่นางหายพี่ปูมปายร้องไห้คิดถึงใคร อย่ามัวรอรีเลยน้องจ๋า เดี๋ยวฝนซาเสียท่ามัวช้าใหญ่ ฝนยังตกลงมาทำไร่ไถนาของเรายังได้ กลับมาเถิดน้องจ๋าพลิกไร่พื้นนาตั้งต้นชีวิตใหม่